เรื่องที่คุณต้องรู้ในตอนนี้คือเรื่องใดเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ ฝากกดติดตามกดหัวใจคอมเมนต์กดแชร์เป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยนะคะ กดของขวัญให้ได้นะ มาดูกันค่ะ มีเรื่องใดที่คุณต้องรู้ในตอนนี้บ้าง แปดไม้เท้านะคะ การติดต่อการสื่อสาร การเจรจาสามไม้เท้า คุณกำลังรอการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องงานไหม มีใครกำลังรองาน รอการเริ่มต้นงานใหม่ รอการเรียกตัวไปสัมภาษณ์ รอการเรียกตัวไปเริ่มงาน เดี๋ยวคุณจะได้ ใครติดต่อเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรอผลประโยชน์ รอผลกำไร รอเงินตกเบิก รอรายรับนะคะ หรือรอในเรื่องของการทำธุรกรรมเกี่ยวกับการกู้เงินนะคะ กับธนาคาร กับสถาบันการเงิน เดี๋ยวคุณจะได้ข่าวดีนะ คุณจะได้ ถ้าใครไปทำเรื่องกู้ เพราะว่าไพ่สามดาบเป็นไพ่เกี่ยวกับการกู้เงินได้ หรือไพ่การติดต่อสื่อสารจากใครบางคนก็ได้นะ ที่อยู่ทางไกลนะคะ ไพ่ The World หรือคนที่รู้จักกันผ่านโลกออนไลน์นะคะ มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครบางคน เขาจะเอาข่าวดีมาบอกคุณ ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการงาน ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ แล้วก็ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการกู้บ้านนะคะ กู้ซื้อบ้าน ทำสินเชื่อบ้าน หรือการซื้อขายบ้าน ซื้อขายที่ดินนะคะ ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ หรือเกี่ยวกับโปรเจกต์งาน โปรเจกต์ใหญ่ๆ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการติดต่อนะคะ หรือการที่คุณอาจจะได้การติดต่อเกี่ยวกับเรื่องความรัก อาจจะมีใครบางคนกำลังสนใจคุณอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ในโลกออนไลน์เดี๋ยวคุณจะได้รับข้อความนะคะ มีคนกำลังจะโทรหาคุณ มีคนกำลังจะติดต่อมาบอกรักคุณหรือนะคะ อาจจะติดต่อในเรื่องของการทำงาน ให้คุณไปเริ่มงาน ให้คุณไปทำงาน แล้วงานที่คุณจะได้เป็นงานที่รายได้ดีด้วยนะคะ เป็นข่าวดีอะสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ใครยื่นเรื่องกู้จะอนุมัตินะ ไม่ว่าจะเป็นกู้บ้าน กู้รถ กู้ทำธุรกรรมทำสินเชื่อนะคะ หรือจะทำธุรกรรมด้านใดก็ตามแต่นะคะ หรือกำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆ คุณจะได้ทำ ใครรอการติดต่อให้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย เปลี่ยนแปลงตำแหน่งนะคะ หรือย้ายที่ทำงานนะคะ ย้ายสาขา หรือย้ายไปอยู่ที่อื่นที่ใหม่นะคะ หรือย้ายไปกินตำแหน่ง เดี๋ยวคุณจะได้ข่าวดีเร็วๆนี้แหละนะคะ 1 วัน 3 วัน 8 วัน 1 วัน 3 วัน 8 วัน หรือภายในเดือนมิถุนายนนี้ ภายเดือนมิถุนาขึ้นนะคะ นอกจากนั้นคุณอาจจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว อาจจะมีเบบีตัวน้อยนะคะ มีเกณฑ์ได้ลูกนะ มีเกณฑ์ได้ลูกผู้หญิงด้วยนะคะ คือมีเกณฑ์ได้บุตรอ่ะ ใครที่คุณรอการตั้งครรภ์รอผลนะคะ การตรวจหรือว่ารอใครไปทำกิฟต์ทำเด็กหลอดแก้วหรืออะไรประมาณนี้นะคะกำลังรอผลอยู่ว่าจะทำได้ไหมสำเร็จไหมรอบนี้บอกเลยว่าสำเร็จ มีเกณฑ์ได้ลูก มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายงานโยกย้ายที่อยู่อาศัย นะคะ คือคุณกำลังจะได้รับข่าวดีอ่ะได้รับการติดต่อสื่อสารผ่านทางโลกออนไลน์นะ ส่วนใหญ่เลยนะ เขาอาจจะแจ้งคุณมาทางโทรศัพท์ หรือโทรมาบอกคุณทางโทรศัพท์ หรือจากข้อความอะไรประมาณนี้ นะคะ หรืออาจจะได้ข่าวดีจากแฟนคุณคนรักคุณนะ ที่เขาจะชวนคุณไปฮันนีมูนพาคุณเดินทางมาหาคุณก็ได้สำหรับคนที่มีรักทางไกล คนที่อยู่ไกลกันมีเกณฑ์ที่แฟนคุณจะเดินทางมาหา มาพบมาเจอ นะคะ นี่คือ ข่าวดีของคุณที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้ นะ1 วัน 3 วัน 8 วัน น้อมรับคำทำนายกันไปนะคะ สวัสดีค่ะ